สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง Executive Healthcare กับโรงพยาบาลเวชธานีนะคะ เป็นประจำแบบนี้ค่ะ ทุกๆวันจันทร์เวลา สองทุ่มครึ่งโดยประมาณทางรายการ MoneyBiz ค่ะ มาเตรียมพร้อมนะคะสำหรับผู้บริหารให้พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้กันค่ะ วันนี้นะคะเรามีประเด็นที่สำคัญค่ะพี่หมอคะเรื่องของตับอักเสบเป็นโรคที่เราไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
เพราะว่าอาจจะนำไปสู่โรคร้ายที่เรียกว่ามะเร็งได้ค่ะ
ครับ ใช่ครับครับตับอักเสบนะครับก็มีสาเหตุหลายชนิดนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับเราได้รับเกียรติจากนายแพทย์สุนทรชนประเสริฐสุข ท่านเป็นอายุรแพทย์ทางโรคตับโดยเฉพาะเลยครับ
ค่ะ
ปุ้มลองสอบถามดูนะครับว่าตับอักเสบเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะ ตับอักเสบนี่มีสาเหตุจากอะไร แล้วก็มีอาการยังไงบ้างคะคุณหมอ
สาเหตุของโรคตับมีมากมายหลายสาเหตุนะครับ ที่เราเจอกันบ่อยๆก็คืออันแรกเกิดจากดื่มสุราเบียร์นะครับ
อืม
อันที่สองเกิดจากการรับประทานยา เช่นอาจจะเป็นยาทั้งยาแพทย์แผนปัจจุบันและยาแผนโบราณ
อืม
นะครับ แล้วก็ที่เจอบ่อยๆอย่างก็คือเรื่องของไวรัสอักเสบ ไวรัสตับอักเสบที่เป็นปัญหาเราเจอกันบ่อยๆก็คือ B C นะครับ
ค่ะ
ครับแล้วจริงๆเนี่ยไวรัสเนี่ยมันมีกี่ชนิดครับ
ไวรัสตับอักเสบที่เป็นปัญหาในโลกนี้ครับ มีตั้งแต่ A B C D E นะครับมีห้าชนิด
อืม ครับ
แต่ที่เป็นปัญหาทำให้เกิดตับอักเสบเรื้อรังจนที่เรากล่าวกันนะครับ ว่าเป็นตับแข็งในที่สุดและมะเร็งตับที่เป็นปัญหาคือ B และ C
ค่ะ
ครับอืม
นะครับ สองชนิดครับ
ครับ
ทีนี้สำหรับคนที่เป็นตับอักเสบแต่ไม่รู้ตัวจะมีอาการอะไรแสดงให้เรารู้ล่วงหน้าไหมคะ
ส่วนใหญ่แล้วถ้าบอกว่าตับอักเสบเนี่ยส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว
ค่ะ
อันนี้เป็นภัยอันตรายอย่างหนึ่ง
อืม ครับ
เหตุผลก็คือว่าถ้าตับอักเสบเนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้มันตับอักเสบเล็กๆน้อยๆคนไข้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้ตัวเลยยกเว้นว่าถ้าไปตรวจสุขภาพเป็นประจำอาจมีการตรวจเลือดถึงจะทราบได้ในรายที่มีอาการเนี่ยเริ่มตั้งแต่อาจจะมีอาการแบบอ่อนเพลียเล็กน้อยซึ่งบางทีมันพูดยากเช่นเรา
ครับ
ค่ะ
ทำเหนื่อยๆเราก็ทำงานเหนื่อยเราก็รู้สึกเพลียได้
ครับ ครับ
จนถึงขั้นถ้าแบบเป็นมากแล้วต้องบอกว่าเป็นมากแล้วใกล้ตับแข็งแล้วหรือโรคเป็นเยอะ
ค่ะ
อืม
อาการที่ชัดเจนก็คือตัวเหลืองตาเหลืองท้องโตนะครับท้องโตเกิดจากมีน้ำในช่องท้อง
ครับ อืม
ซึ่งถ้าถึงขั้นมีอาการแบบนี้แล้วจะบอกว่ารักษายากนะครับ
ค่ะแปลว่าถ้าเกิดเรารู้ตั้งแต่เนิ่นๆน่าจะดีกว่า
ครับ
ถูกต้องครับการรู้แต่เนิ่นๆได้ได้ผลดีกว่าเพราะว่าเราสามารถหาสาเหตุอันแรกต้องหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรไม่ปล่อยให้ตับอักเสบทิ้งไว้นานๆนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วณปัจจุบันเนี่ยเรามีการตรวจหาไวรัสตับอักเสบอะไรได้บ้างครับ
การตรวจเราสามารถตรวจได้ที่ส่วนใหญ่ที่เป็นปัญหานะครับถ้าเราจะตรวจเราก็ตรวจไวรัสตับอักเสบ B และ C วิธีการตรวจง่ายๆคือการตรวจเลือดนะครับก็ไม่มีการตรวจอะไรที่ซับซ้อนคือตรวจเลือดธรรมดาเหมือนตรวจสุขภาพทั่วๆไป
ค่ะ
ครับ
แนะนำว่าคนที่ควรตรวจทั้งไวรัสตับอักเสบ B และ C ก็คือว่าคนอันแรกคนที่มีประวัติตับอักเสบโดยเฉพาะอย่างยิ่งตับอักเสบเรื้อรังอันที่สองคนที่มี
อืม
ความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B และ C
ครับ
ผมจะขอพูดย้อนกลับไปนิดนึงเรื่องของความเสี่ยงในการติดไวรัสตับอักเสบ B และ C นะครับ การติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B และ C นี้มันติดง่ายๆด้วยวิธีการเหมือนโรคเอดส์ถ้าทุกคนรู้จักโรคเอดส์แล้วก็จะเช่นเดียวกัน
อืมฮึ
ก็คือติดทางเพศสัมพันธ์ เข็มฉีดยา การได้รับเลือดนะครับแล้วก็มารดาสู่บุตร
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นถ้ามีความเสี่ยงดังกล่าว
ค่ะ
ก็ควรจะทำการตรวจ และอีกอย่างหนึ่งต้องบอกว่าในประเทศไทยเรานี่ถือว่าเป็นประเทศที่มีความชุกของไวรัสตับอักเสบ
อืมฮึ
B สูง
ค่ะ
ครับอืมฮึ
เนื่องจากว่าในอดีตต้องบอกว่ารุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นแม่เราเนี่ยเป็นไวรัส B กันเยอะ
ครับ
แล้วพอเขาคลอดพวกเรามา ผลก็คือว่าได้รับเชื้อแถมมาให้ตั้งแต่คลอด
ครับ
คนส่วนใหญ่ก็เลยไม่รู้ตัวว่าติดเชื้อมาแล้ว ยกเว้นถ้าไปตรวจร่างกายเจอว่าเป็นไวรัสตับอักเสบ B
ค่ะ
อืม
นะครับ
ทีนี้บุคคลใกล้ชิดสำหรับคนที่เป็นโรคเหล่านี้แล้วเขาไม่รู้ตัวงี้ปุ้มจะทำยังไงคะถ้าเกิดว่าคนใกล้ตัวปุ้มเนี่ยเกิดเป็นขึ้นมา
อืม
คือถ้าคนใกล้ตัวเป็นขึ้นมานะครับ อันแรกก็แนะนำว่าเราต้องตรวจด้วยว่าเราเป็นเราเป็นแล้วหรือยังนะครับ
ค่ะ
เราเป็นแล้วหรือยัง ถ้าเรายังไม่เป็นเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็ตรวจว่าเรามีภูมิป้องกันแล้วหรือยัง ถ้าไม่มีภูมิก็แนะนำว่าฉีดวัคซีน ซึ่งวัคซีนสามารถฉีดได้ง่ายๆครับ ฉีดสามเข็มนะครับ ฉีดเข็มแรกวันนี้ เข็มถัดไปหนึ่งเดือนข้างหน้า และเข็มสุดท้ายคือหกเดือนข้างหน้า การฉีดวัคซีนสามารถป้องกันเชื้อได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างไรก็ตามก็ไม่อยากให้ตื่นตระหนกเกินไป สมมติว่าในครอบครัวเดียวกันมีคนเป็นไวรัสตับอักเสบบีครับ
ค่ะ
อย่ารังเกียจเขาขนาดแบบอุ๊ยฉันไม่อยู่ด้วยแล้วอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
ไม่ไม่เลวร้ายขนาดนั้นนะครับ
อือฮึ
ไวรัสตับอักเสบบีมันไม่ได้ติดง่ายขนาดนั้น คือถ้าใช้อาหารภาชนะร่วมกัน หรือใช้สุขภัณฑ์ร่วมกันอะไรแบบนี้ครับ โดยทั่วไปไม่ติด ไม่ติดนะครับ ยกเว้นว่าแบบเช่นถ้ากินอาหารก็ต้องแบบรับประทานน้ำลายกันนะครับ คือถ้าปนเปื้อนช้อนอะไรเล็กๆน้อยๆหรือแก้วเดียวกันส่วนต้องบอกว่าโอกาสยากมากที่จะติดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็คือไม่ต้องกังวล
คราวนี้ถ้าผู้ที่มีไวรัสตับอักเสบอยู่ในตัวและทั้ง B และ C เนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวยังไงครับแล้วก็โอกาสที่มันจะกลายเป็นโรคตับแข็งใช่ไหมครับที่เราจะกลัวเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์
คือ อันนี้ต้องแล้วแต่คนด้วยต้องบอกว่าอันแรกถ้าเกิดสมมติทราบว่าเป็นไวรัสตับอักเสบ B หรือ C ขั้นตอนแรกแนะนำว่ามาพบกับแพทย์มาพบกับแพทย์ก่อนเพื่อประเมินประเมินว่าหนึ่งท่านตับเสียหายมากน้อยแค่ไหนแล้ว
อืม
หรือว่าตับท่านยังคงดีอยู่
ครับ
นะครับ ประเมินด้วยการตรวจเลือดตรวจสุขภาพ แล้วก็การตรวจอัลตราซาวด์เป็นต้นนะครับ ถ้าในกรณีที่ตับยังดีมาก ต้องบอกว่าตับยังดีมาก มีแค่ไวรัสแต่ตับยังดีมากอยู่ บางทีบางกรณีเราอาจจะรอๆก่อนก็ได้ ก็คือว่ายังไม่ต้องทำการรักษา
ครับ
เหตุผลก็เพราะว่ายาที่ทำการรักษาประสิทธิภาพมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็มีบางส่วนได้ผลดี
อือฮึ
บางส่วนก็ไม่ได้ผลดี เพราะฉะนั้นกลุ่มที่ ตับสภาพยังดีอยู่อาจจะรอก่อนยังไม่ต้องทำการรักษาแต่อย่างไรก็ตามต้องให้แพทย์เป็นผู้ประเมินนะครับไม่ใช่ไม่ใช่คิดเองฉันตับดีเป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะ
อือฮึ
ส่วนในกรณีที่ถ้าตับเริ่มมีปัญหาแล้วเช่นตับอักเสบหรือว่าเริ่มเริ่มมีตับแข็งแล้วแนะนำว่าควรจะต้องทำการรักษานะครับซึ่งการรักษาก็แยกเป็นแบบรับประทานถ้าเป็นไวรัสตับอักเสบบีรักษาได้ด้วยการรับทานยาหรือการฉีดยาส่วนถ้าเป็นไวรัสตับอักเสบซีก็มีแต่รับประทานด้วยการฉีดยาโทษทีนะครับรักษาด้วยการฉีดยาร่วมกับรับประทานยาร่วมกัน
ค่ะ อย่างนี้ความบ่อยเพื่อที่จะรู้ล่วงหน้าก่อนเนี่ยเราควรจะมาตรวจสุขภาพเอ่อความถี่มากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอ
โดยทั่วไปถ้าเป็นไวรัสตับอักเสบ B และ C นะครับแนะนำว่าถ้าในชีวิตท่านไม่เคยตรวจเลยเนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศประเทศที่มีความชุกเหมือนกันโดยสถิติที่สำรวจมาประมาณปัจจุบันก็สักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นประชากรไทยเราเจ็ดสิบกว่าล้านใช่ไหมครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เกินล้านแล้วครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าคนตรวจในชีวิตนี้ถ้าไม่เคยตรวจตรวจสักหนึ่งครั้งแล้วถ้าท่านไม่มีปัจจัยเสี่ยงเพิ่มพอแล้วครับแต่ถ้าท่านมีปัจจัยเสี่ยงเพิ่มเช่นไปเที่ยวผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมีอาชีพที่มีความเสี่ยงอาชีพไม่ได้เจาะจงเฉพาะว่าอาจจะเป็นหญิงบริการนะครับคืออาชีพอย่างเช่นเป็นแพทย์เป็นพยาบาลหรือว่าคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับเลือดพวกนี้ก็มีความเสี่ยงต่อการได้รับการติดเชื้อได้ง่ายเพราะฉะนั้นควรจะต้องตรวจเป็นประจำแต่ถ้าถามว่าท่านที่ดูรายการนี้ส่วนใหญ่เป็นนักลงทุนนะครับส่วนใหญ่ก็ความเสี่ยงน้อยต้องบอกอย่างนี้ความเสี่ยงน้อยเนี่ยตรวจสักครั้งในชีวิตก็เพียงพอแล้วถ้าไม่มีความเสี่ยงเพิ่มเติมพอแล้วแต่ถ้ามีความเสี่ยงเพิ่มนับใหม่ต้องตรวจใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นโรคที่เราไม่ควรมองข้ามนะคะเพราะอันตรายร้ายแรงเลยทีเดียวค่ะพี่หมอวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเวชธานี มาตรฐาน เจ ซี ไอ โทร ศูนย์สอง เจ็ดสามสี่ ศูนย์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 